มาสูงค่ะพี่ดอกพี่อะไรตัวกันดังของรายการเสียดไปลอยจากมายายปอกกันสองเชียงกำหนึ่ง เมื่อได้เอาคำออกไปลอง จุ่มกำกองวานให้ คำพองก็ห้องว่าซึกได้อันใส่โคเขียวเขียว ดักสิกมิ่งไม้ อันกวนตั้งหลายหู้ หู้จักลองดีห้า ลองให้ห้า อันว่านั่น กวนดังนำตูปางหลงก็ลีนำตูปางให้สี่ป่อก็อย่า เมื่อเดี๋ยวได้ กวนนำตูปางหลง เขาหันจุ้มซึกเที่ยวในเอ อันตรงหนึ่งกว่ามาจื้อนั่น ซึ่งร้อยยามเดียว ลายเฮ็ดเปิงกันดังโคเขียว เทียนเอใน ไปเดียนี่คนเมือง ยังไข่ว่าปันเฮียงแลไข่เฮ็ดซึกเขาเทียงลูกก่อนเมื่อเตียกนึงกันดังจูมันให้โคเขียว ย้อนทางลา ตีนั่นปีนอทั้งหลาย เขาลาดว่าป้อโคเขียว มาเต อาธรรมะเต็กเต็ง เก็บเข้าเก็บน้ำย้อนซึก สำเด็จกว่าตึกจุ่มไหลกว่าตึกไผ กวน น้ำตู่ปางหลงเฮาค่าอำไรใจโคเขียว ป้อโคเขียวขึงมาเก็บเข้าเก็บเงินเลยย้อนกวนบ่ได้เด้กว่าลาดซึกลอยกำเหนียว ในโกว่า ย้อนทางลาเนี่ย คู่รองโคเขียวนี้ปานสิบปานลูกสิบล้านในโคเขียวอำเหตุการณ์อาจิจักตาเวียนดินดาวันเมืองเนี่ย กวนนางน้ำตู กวนนางปังลงเขา เขาด้วยเขาหันเขาหู้เป็นอย่างนั้นปีนอทั้งหลาย อันไหนก็เปิงหนึ่ง สืบเสียนั่น ดังนำตูปางหลงในตีมี เมน้ำ จื่อห้องว่าน้ำมี เจรเขา ลาดไว้ว่าเตอัมปันซึก งูองน้ำอำนั้นก็อันเป็นตะปีมา ขามน้ำที่ในละลามาภายตุก ถ้าเชื่อว่าไล่ข่าวเขาควันเฮี้ยงกันห้าดีคำนำมาพอไหน ให้ปองปันตับซึกลอยขันขันไพ่ไพ่ตาเดพางเฮียนมันจุมันให้ เมื่อแล้วได้โคเขียวก็งึกงึกงักงักอ่ำจางคามน้ำมี น้ำมีปางหลงในเขาห้องซึ่งนั้นปีนอทั้งหลาย จุ่มเทียในเขาลาตีกวนเมืองแลลาตีกวนซึกเขาว่า จุ่มวันให้ในเหมือนแมงมนจอมตอมเกาหญ้ากวนวันกวนเมืองเห่อหูไข่กันนั่นก้อยอ่ำเจ้าซึกตาตึก ผู้เขียนออกเมือง อ่ำเจ้าซึกตาตึกมัน อ่ำเจ้าซึกอันเหตุการณ์เจียดจางก้อยเป็นซึกอันกล้าขายหาป้ายบางมีหันปุนสุนโตเป็นใหญ่กันนะ ที่ใดเอเขาห่อบันดีก้นซึกเขาเยาก็ลาบันดีก้นเมือง ตั้งนำตูห้าปางหลงจึงไหน ปีดาทั้งหลาย วันนั้นพื้นที่ก็ อันผู้หันลองซื้อใน โคเขียวก็เป้งบ่ใจในเทียนอีนั่นก็เวกะ ย้อนว่าอยู่ได้อนาตับป้องจู้ ปอดังเนิมสั่งมา ใครยื้อดันอะไรก็ฮัดยื้อใครตึกดันอะไรก็ฮัดตึก หลับอยู่เนื้อคออยู่ใต้ เหมือนว่าคู่เขียวในตื้นเตอำจางเถียงอำจางตึกอำจางยื้ออีสัง ร้อยเทียนอีเขาอำปันข้ามน้ำมี ดังสายน้ำตูปางลง อำจางเฮ็ดหืออำจางเถียงตีในก็กะไรงึกงึกงักงักยึกยึกยักเหมือนหนังงานขำไว้ในกวนในพื้นที่ ด้วยเขาลาดว่าคัดหูคัดตาแก้มยามอยู่ ปีนอกหูปัญญาทั้งหลาย มันเป็นที่ไหน จุ่มมันให้ตีนั้นในป้อเฮาขาหันว่าปางลงห้าน้ำตู้ห้าเนี่ย ป้อเปลี่ยนในคุณเวียงที่ปังที่เป้งอันก้าเลยขายเลยกว่าง่ายไปลงจื้อในป้องจู้เขาอยู่ปักเศร้าเอาไว้อองเตียนคือเข้มก้วยจุ่มมันให้ได้อยู่ดังนอกจอมยุ่มจอมหยอมห้า จอมเหล่าจอมให้จอมสนห้าเนี่ยยก็ย้อนเงินห้าย้อนเขาห้าย้อนน้ำห้าจึงนั้นจึงไหน กวนเมืองหมังก็ยังลาดว่าต้าปันเฮียงจุมันให้โคเขียวนั่นต้าปันเฮียงจุ่มลอยเทียนอีเขาเออเขาลัดตี้เฮ็ดตี้ตึกมาแล้วก็อ่องตี้ เขาเฮ็ดหนีกวนเมืองกึ่งงามกินข้าวกวนเมืองรู้เพราะเป็นโคเขียวมาเตียบจึงไหนเนี่ยมันกว่ากันผ้าเลยลิ้น ยามไว้เนี่ยอันนี้กวนเมืองนั้นพื้นดีละ สร้างล่างบันดีรายการเสียนไปเอามาต่อแต่ใครในพี่น้องเขาข่าวว่า ย่ามอยู่ในกวนเมือง หันดีลายลาดไล่เฮ็ดเถียงอีห้าหันดีไล่ลาดไล่เฮ็ดของจุ่มบานให้โคเขียวนี่ เป็นกว่าเช่นนั้น วันให้ เอส พี พี โคเขียวอันอยู่ที่นั่น พอมาตัวเงาลายได้เขาใครคำน้ำมี ใครคำว่า เทียมเฮียงห้าจึงหือไล่ล่ะอันนั้นได้ว่ากัน น้ำมีในอยู่ดัง ปางหลงในพี่น้องปัญญาทั้งหลาย เว้เทียนอีลาว่า เขาขึงคามห้า จู้กันทีละทีหนึ่งห้า ให้ปองข่าวปันเฮาขันขันไพ่ไพ่ ซึกใต้โคเขียวอันว่านั้นมันใจมันเป็นซึกมาเนอเทียนเอกราชจริงนะ เพราะเขาอยู่ไรก็บอกว่าเหมือนมันอยู่ไรเป็นสายข่าวปันมันให้มันการมันกำเดียวอะไร ไรละละ โคเขียวอันอยู่ที่นั่นก็เลยคู่ดีว่า ที เอ็น แอล เอ นั่นหันพิษเลยตื้นอ่ำหันดี เอ พี โคเขียว โคเขียวก็ถ้าเราเฮียงเสด็จเข้าตึกอ่ำถ้าเราเฮียงเสด็จคำนำ อ่ำจางตุ้ง ตาไลอยู่จอมหิมหอมปาลีจึงนั่นเสีย ออกข้อสั่งกว่าวันนั่นเอิงใน ย้อนเงินเนย้อนเขาย้อนกวนเนจึงนั้นจึงไหนขัดใจจู้แหงปีนองปันแหงไหล เออคนเมืองนะปืนตีได้ละว่าคัดหูคัดตาได้เปิ้นเป็นซึกเฮาเป็นซึก จุมันให้ เก็บซึก อันมันใครตึกสมีไตมันจะมันจะเจ้าคืออันปีกินเขา อามอก็เอาไข่สังปาสืบปานในเขาว่าสินั่น ปีนอทั้งหลาย อันนี้ก็ปึงหนึ่ง กุยกาลองยุบย่องของ จุหมายพงตาพงเกี่ยวเขานั่นจึงลาเนี่ย เฉลยเขาวันเมื่อได้เวียงอันเขาขุบซิมไรซึ่งนั่นเนี่ยเขาแค่เอาเปลี่ยนเหยอะและเขาแค่เจ้าหลีกเขา ความเขาเป็นดีดัง อันนี้เป็นลองยบย่อมของเจ้าคือลอยเฉียงอีอันเมียน่ะอ้อจะ ยิบซึกกุ้มทิ้งกับ สังเขาพัดเป็นเพียนใต้ใจหลีกใต้ลอยใจหลีกลอย เสียได้อุปเปิงพ้องงำก็ได้ง่ายนะก้นเมืองได้บ่ได้หันลีเขายบ่ได้เกี่ยวเขาย เปิ้นจังคู่เขียวไหนยเขาว่าจะลองยุบยอมนั่น เสียงปกเขาวันเขาเวียงห้าก็เขาใจหลีกลอย ภาษาความลาท่าซึ่งนั่นก็เอาความลอยเขาเป็นใหญ่ เอาอาณาซึ่งเขาเป็นใหญ่เนี่ยอันยุบย่อมของซึกลอยกันสังว่ามุ่นมีอีเดินออดปรันตอนหนึ่งบ่ไหนเด้จุมบานให้ในเด้ตก คงโตหายในสายตาแล ลองไปบนของคนเมืองเป็นเดียวอย่างดีงาม เออคนลอยเนี่ยก็มันมีลองยุบย่อมเหมือนกัน เขาดึงตึกพุดขึ้นมาเหมือนหนังหูบาคีตึกหามีมาหลายเดือนในกุยสมุว่าเขาเนี่ยเจ้าเขียนในเมืองลอยเขาลอยปีนี้ อำพัดเพ่นเพ่นขุนเมืองอันว่าได้ปออำหักกูเจ้าคือเพียงเป้งกันเนี่ย ก้นเมืองก่อนปอเลยใจสังก้นเมืองไรใจเสปัญญาสังเขียนอีเขามอขึงได้จุมันให้ได้ได้ อ่ำอยู่ในหมักตาเลยอยู่ในป้ายวนอยู่ในสายตาสีเดียวพี่น้องเขาว่า เออเงาลายที่นั่นมันเป็นไปจังไหน อยู่ดีกวน เมืองในพื้นที่ที่นึง หิมหอมนั่นลาดมาที่รายการ สังเขามอห้วยแหละเมาหลีกเขาคือเขาเปลี่ยนเยอะได้ไล่ใจคนเมืองหมดอ่ะ โคเขียวได้เป็นจังไหนย่อเป็นแค่หันในอีเดียวลองกินเล็กเต็งลองปี้กินคนเมืองเลยก็ตึกเตียกดีไหนย่อ เขามาหาขึงเก็บซึกจื้อในคำพองยังลักกับปองมันซึกลอยเทียงลูกกวนหลังหือดิมาลึบลำรวยเป็ดเขาในโกว่า เออพี่น้องเฮาค่ะน้ำตูปางลงเนี่ยจุ่มเจริเขาอัมปันเอดีจุ่มวันให้คำน้ำมีลาลาปอคำมาก็ดีหนักลงเมน้ำยับเขาว่าจังนั้น เมื่อเสียนไปเลยขามาในพื้นที่ก็เอามาต่อไต่สังลังสับเลียงใน เอฟ ซี ผู้ปันแห้ง ในหัวข้อที่หนึ่ง สิบเสียได้เขาคำว่าได้หมายสอง ข่าวลือข่าวหลัง ข่าวเต้ก็ว่า อีดีเสียนไปก็เลยข่าวมาดีคนเมือง เมื่อวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าในยินว่าหมากเตียกใส่ปองจู้คำพองอันห้องอาปองเจ อันโฮมกันสิได้ย่าเมืองเฮาเตเตียกที่แล้วในหิมจอกอ่ะ ภายตกเมืองปิง ปองจู้เขามีรองตายนำไหม อันนี้มันใจตายยุ่งฮะคุยกันเป็นข่าวลืออันเฮาคาไลข่าวมาตายไรก็ไปมีศักดิ์ศรีหลักฐาน ตีที่ว่าว่า กวนพื้นดีก็หนึ่งล้านมาดีรายการมา อันหมักเตียกในจางเปลี่ยนน้ำมือของจุมอ่องคำถี่ เขาจ้างส่งซึกเขามาตัดตังอย่าให้ป้องจู้ป้องเจไล่มาแถมแห้งเตะเหมือนดังหูโป้งสีเสียงจื้นใน เพราะว่าเขาเทียมแห้งไรสิได้มาจู ดูริงเขาเพราะอะไรเขาเลยเป็นอินเคียงใหญ่สิได้ติ๊กโตซิปโอโฮมปาซึกมัน ดังทุ่งสีเสียงเจอในก็เป็นกว่าไรเอิญ และไปเป็นน้ำมือซิปโอ พี เอ็น โอ เขาวางห่างมาปันปองจู้มีลองลู่ซุ่มตาย แล้วกวยน้ำไม่เขาลาจึงนั้นปีเราตามคือเมืองสมัย กวนเมืองเนี่ยได้มีสังดีกวนเมืองหัวกวนอันมาได้อยู่หิมหอมปาหลีเจ้านั่นเนี่ยเขาก็หู้เขาก็ล่ามเขาก็หัน กับนั่นแหละลองลู่ลองซุ่มลองตาย เจอในเพราะว่าหมากเตียกเพราะไหนเด้น้ำน้ำกีกีอีน้ำน้ำเนี่ยมันตื้นตีมีอันห้างเนี่ยเฮาคาก็ยุ่มยำเป็นเท่านั้น ปาโอเนี่ยทางเรียกกันไป กวางกลางมามือจิ้นยามเครื่องไม่เครื่องมือ หมากสอดหมากแตกตั้งนำตั้งหลายเนี่ยเขาก็หมอใจหมอตื้อหมอพึกหมอตึกย้อนทางหลังมือเหลียวในป้องจู้เลย จุ่มโดริงอันเป็น ซิปโออันเขาเขาว่า พี เอ็น แอล อี นั่น คัดจะเสด็จเฮ็ดเขียนดอเจ้าอ่องคำถี่เขาอ่องคำถี่ก็นังฮือดีอยู่เลยนะคู่และเวียงดีปังดีเปียงเลอาณาอ้อจากอันอยู่มาเข้าถึงนั้นคัดจะเสด็จตัดตังยาตังคัดจะเสด็จปล่อยมา ย่าเอ็นเฮียงป้องจู้อย่าให้เขาเถียงเฮียงไรที่ไหนก็เป็นกว่าไร เอออันนี้ก็ มาสลางนี่พี่น้องปัญหาว่าหมากอันเตียบ หิมจอกหนักภายตกเมืองเปียงนั่นมีข่าวว่าป้องจู้ลู่ซุ้มตายตั้งนำเบตั้งหลาย อันนี้ข่าวลือ ข่าวหลังจังนั้น พี่น้องเขาอันอยู่ดัง ภายตกเมืองเปียงห้า หิมจอกงาห้า คู่ลองป่องปึงข่าวเงาคือดันเสียงหมักเตียบจื้อในข่าวยามกลางวันเกาหลีเนี่ยตายกะหือซุ้มกะหือป้องจู้เขาเรียบเปลี่ยนที่อะไร ก็แล้วเพิ่งผู้ก็ส่งข่าวมาปันกัน นางหือก็นำยาพอแต่เลยหูว่ากูวันกูวันไหนป้องจู้มีลองดูลองซุ่มลองตายอ่ำมีวันกึดวันหรือสั่งตายกูวัน เอาอันเต้ๆมันเสด็จสูงมา ว่ามีศักดิ์ศรีหลักฐานหนึ่งแค้นแข็งข่าวลือเนี่ยแต่มันเจอเต้ห้า แช่มันก็เข้าหลุม ปืนเพมันกัน ปีนอกทั้งหลาย กำในต่อมาเมื่อวันที่สิบแปดเดือนคนหนึ่งบอกว่าเมื่อว่าเหมือนกันหมากเตียบป้องจู้ดี ตีแล้วเนี่ยภายห้องเมืองลางคำพองก็ห้องว่าลอยผาคือ ภายห้องเมืองลาง และลูกไซ กว่าลังอ่างโต อันนี้ก็หมากเตียบปึ้งปัง อ่ำหัวเผอ เอาพีกึ่งกัง อาปันปองจู้เขา ปีสองพันยี่สิบห้า อันนี้ก็มีข่าวมาจากนั้นเยอะคุยกันหัวตายอามาท่าเจี๊ยบห้าที่ไหน เมื่อเดี๋ยวในพอเขาขามาด้วยตั้งไหลก็หมากเตียบ อ่ำมีเผยปล่อยก็ ปล่อยเสือกัน ยาวก็สร้างลองสุกสัก พอสุกสักก็คนเมืองกูเก็บขอนย้อนเงินเก็บคนเก็บเข่าจื้อไหนมันไหลง่าย หลอกเอาปีละนั่นไหล หมากเตียกอำหัวเพอปล่อย พอมาด้วยจุ่มยิบกองกลางยามเดียวเนี่ย อ่ำมีหมากสอดหมาก เตียกพวกไหนได้เต็มมีจุ่มละจุ่มกำกองอันนี้มีกันอยู่กูจุ่ม กุยกาพะเรสร้างลองสร้างลายมันให้มีเรามีดังสิขี่เล่งเต็กเต็ง งีดคนเมืองเดียมไหลออกเคลื่อนเนอะ กลางไหลว่าถึงค่ายามไหนก็เดียมไหลกว่าให้กว่าสวนเนอะ อันไหนก็เป็นลายปองสู้เขาเฮ็ดไว้เดี๋ยวเมื่อก่อนถึงมายามเดี๋ยวก็ตึกเฮ็ดอยู่มาเลยเป็นนักลอกจากเมืองเปียงอาเจ้ากูอ่างโตห้าตั้งอึ่งห้วยห้า มารังเมืองลางห้ากุนปอนสนินมีเขาใจปึงอันไหนกุ้มทิ้งกันเอาไว้ปีนอกทั้งหลาย เออในกรณีอ้ามเหมือนกัน ตีผาคือ ภายของเมืองลาง และลูกไซ หมักเตียก ป้อหมักเตียกก็จางมีก้นลูกได้ จางมีรองหายลาย หมากได้ ป้อมมีกวนมาผ่ามาเหยียบ เตียก อีละลายเตียก มันเป็นอะไรกัน มันมีดอกมีดาวเนี่ยมันเตียก เว้ยหัวเป็นหมากเผย ป้องจวนอยู่เช่นนั้น ไห่กันขึ้นสิแน่ นี่ว่าเป็นหมากปะอ้วหมากโคไล่อะไรเช่นนี้ก็จังเป็นกว่า เออในขณะพี่น้องทั้งหลาย เงาลายเตี่ยมนิ่มเศร้าเนี่ยอีสังก็เป็นกว่าไร อันนี้ก็มาสร้างนี่พี่น้องเฮาค่ะ สืบเสียนั้นยังมีมาว่า จุมหูหน้าปองสู้ ปองจู้ นะ เฮียล่ะโคมดัง ไตตู่ปอมคอนเฮียงกันมีหมอกเจ็ดสิบเจ็ดสิบปลาย มาดังสายเก่งคำหลง เสไดเตมุงนาเมื่อดังเมืองเป่ง เตเมื่อหาดี เกิดใหม่ห้า เตเมื่อเฮียนสิหลงใหญ่ๆเสียย่ำ อ่องคำถี่ เจ้าในหือเนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนไร ข่าวได้มีมาจังนั้น ในทุ่งกงดังตก ลองนิ่มเศร้า หาอยากไป สีเสียงห้า ตนดี ตนดีห้า ลอกจอก ลอกจอกห้า อ่างโต อ่างโตห้า จอกกู ในกุนในทุ่งใน ตีเป็นกว่าลองสุกสักงาลายนาเสด็จปังตึก อามีเผยยอม ปีนอกผู้ปัญญาทั้งหลาย เอ็นเฮียงปีรุจิปะโออ่องคำถี่เขาก็มีโหหมื่นมันเหมือนเอาคาคู่ คมบาซึกมันได้มีหมอกัน ป้องจู่ป้องเจก็ดิมังเต้นั่นก็โทซึกมาดิ ในกงในจางเป็นเงาลายสุกสัก แหล่ติกโดกันหาวเฮียงกวนเมืองหาโมอยู่โมกินโมสติอินหนึ่ง ตาเตเป็นลองกัดเย็น เฮาด้วยเงาลายเถียมเฮียงซึกเสือกันเนี่ยมีเย็น จางสุกสักกว่าเออ ปีน้องมาโอ ปีน้องไต เฮาสติกัน ปางตึกแต่อำลอดหน้า สูก็หัวกวนนางนำก็ได้ปองใจ ย้อนทางลาต่างภายต่างเฮียนซึกขึ้นมา ซึกต่อซึกกำกองหนังกันหรือสีย่ำกันมีหังพี่น้องทั้งหลาย เออป้องจู่ป้องเจเขาเถียมเฮียงมาอันวันนั้นลูกตั้งแต่นั้นเก่งคำหลงจะได้มุงนามาลาเมืองปิง แล้วไปถึงเมืองปิงเมื่อไหนถอมาเตะ อ่องคำถี่เขาสมัยมีน้ำกัดหัดหัน ให้งานกัดเขียนจึงคือจะได้ส่งป้องจู่จะในเกิดใหม่ไหล อ่านแล้วป้องจู่ในได้ส่งลูกน้องคำถี่เกิดใหม่ห้า นำกัดตั้งการศึกปลายตึก เผอปีก็มันอยู่ในฐานุวัดตกกงในปีน้องเขาเปิดด้วยกันเอาไว้ เมืองใดเตสุ เพียนลิ้นเตลูกเปลี่ยนไพ่ จ้ามีหลีโปก็ยอมมันเลย เปลี่ยนไพ่ก็ดิหมดอะไรอยู่กะ เมืองใดหลวงเฮาค่ะ เงาลายเป็นจังไหนครับ มีอยู่สองหัวข้อมาตรงตับปีดาวเจ้าคือเมืองสันลอย สืบเสียได้ อยู่ดีเสียนไปใครตึกซนถึงผู้มีน้ำใจกวนเมืองเฮาค่ะ มีโค เสือซ่อนก็เลย เสือแขนปอด แขนยาวซอกดินหมากโห เสืออุ่น เฮียงล่ะซึกเขาก็มีลูกมีเม เพราะว่าอะไรซื้อผ้าอันใหม่ๆก็คึกเข้ม เข้าใจฮะ กุยกับป้อมีเจ้าดาหน้าใน San Pai Mung ก็หักเหมือนกัน เออพี่น้องเขาพูดนี่ล่ะซื้อมาหนังเสียนไฟใส่ในห้า อ่าเขียนยาวห้าเขียนป้อห้าซื้อนอกห้าซื้อในห้าอะไรเช่นนี้ มันใจเลยหมดกุยกับหับอันใหม่มัน พอมีเจ้าดาหน้าส่งมาก็ยินดี แต่ได้ใส่ก้าสิได้ขึ้นมือเนี่ย ก่อนหับก็ได้มีดังซื้อก้อนปันมือก็ได้มีดังเกี่ยวสภาวะเมืองโคงกลางเนี่ยจื้อคือเลียวกันจ่อยกันเป็นลำนี้ ปีดองหูปันเทียงทั้งหลาย ปุ่นดามือได้ฝากแชร์คุณพี่รายการมาสุขครับ